สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง RambleBenz นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ King Cross นะครับ จริงๆแล้วย่าน King Cross นะครับ มีหลายๆคนแนะนำให้ผมมาเดินเล่นเนาะเพราะว่าแถวเนี้ยมันเป็นย่านที่แบบแนวๆเงี้ยเรียกว่าอะไร chic chic cool cool อะไรเงี้ยเนาะก็คือจริงๆแล้วกลางค่ำกลางคืนเนี่ยก็จะมีพวกบาร์พวกผับต่างๆ ที่เปิดบริเวณเส้นนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะพามาเฉพาะแค่มาดูบรรยากาศของย่าน King Cross แถวนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยปลายทางของผมเนี่ยจะพาไปที่ร้านร้านหนึ่งครับ เป็น cafe เนาะเรียกว่า cafe อะไรนะเจน
Harry's the Wheel
Harry's the Wheel นะครับ ซึ่งเป็นร้านที่ Rosé Blackpink นะครับ ได้มานั่งกินกันนะครับ ตอนที่เขามา world tour ที่ออสเตรเลียเนาะที่ซิดนีย์นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะปลายทางไปนั่งกิน cafe กันเนาะเจนเนาะแล้วเราจะพยายามสั่งเมนูให้คล้าย Rosé ที่สุดแต่ว่าพยายามหาข้อมูลแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า Rosé สั่งเมนูอะไร <laughs> พยายามที่สุดแล้วไปเจนเดี๋ยวเราเดินกันย่านนี้นะฮะย่านนี้สวยงามยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับไป ซึ่งถนนที่ผมเดินตรงนี้นะครับเรียกว่าถนนถนนอะไรวะ Darling Pass Road นะครับ ซึ่งจะเดินต่อไปเรื่อยๆ คือปลายทางของถนนนี้ก็จะเป็นพวก harbor เนาะที่เก็บเรือเก็บอะไรนะฮะ แล้วดูด้านข้างตรงนี้นะครับ สวยมากกลางคืนน่าจะเปิดไฟสวยเนาะเจเนาะนี่ ข้างในครับเดินลงไป ลึกๆนะครับ ก็จะเป็นบาร์ cafe เนาะเยอะทั้งนั้นเลย ไปไปกันต่อ แถวนี้นะครับก็มีสวนสาธารณะครับ เรียกว่า Fitzroy Garden นะครับ เป็น park เนาะ คนสามารถที่จะมานั่งฮะ ก็เห็นคนนั่งกันเยอะนะ แล้วก็เดินไปเดินเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้กลิ่นพวกเบเกอรี่หอมคลุ้งตลอดทางเลยนะผมว่า
คาเฟ่เยอะมาก
<laughs> cafe เยอะสุดๆนะฮะ เอาจริงเดี๋ยวลองไปหาอะไร น้ำหวงน้ำหวานหรืออะไรสักหน่อยไหม
อืมเนาะบูสหน่อย
อยากกินอยู่ป่ะเริ่มอ่อมแล้วครับตอนนี้ ได้อะไรมากิน
ได้ mango
<laughs> นั่งกันไหม นั่งตรงไหนดี
นั่งครับ
นี่ก็ได้
ร้านนี้อร่อย มันมีสาขาอยู่ตรงดาร์ลิงฮาร์เบอร์ด้วย
จริงเหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ใช่ ตรงบาเลงกาลู มันมี
โอ้
ก็คือต่อแถวอ่ะเยอะมาก แต่ที่เนี่ย ไม่ค่อยมีใครมา เพราะมันไกลมั้ง
ฮะ อ๋อเหรอ นี่นะครับผมผมจำชื่อไม่ได้เมื่อกี้เขาพูดชื่อมาแล้ว อืม อร่อย มันกินแมกนัม
อืม อืม
ไม้ละเจ็ดเหรียญ
โอเคอันนี้หกจุดแปด
เออ เละแน่นอนดูทรง ครับผมเดินมาจนถึงตอนนี้รู้สึกว่าก็ยังเป็นย่านที่น่าเดินชมเมืองอยู่เรื่อยๆนะฮะ <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกร้านบาร์ cafe ต่างๆที่แบบรู้สึกว่า มันน่านั่งอ่ะ แล้วตอนนี้อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่สิบต้นๆนะ
สิบต้นต้น
เออ
cafe อะมาน่ามานั่ง cafe มากเลย
มาสิ <laughs> แต่ตอนนี้นั่งข้างนอกไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าหนาวมากแล้วก็ลมก็ค่อนข้างที่จะพัดเรื่อยๆนะ ถ้าจะมีร้านนั่งข้างนอกก็ต้องมีฮีเตอร์ให้เราสักหน่อย ตอนนี้ก็เดินมาจนเกือบสุดทางแล้วนะครับยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าย่านนี้เป็นย่านที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย cafe ผับบาร์ต่างๆนะครับ เอาง่ายคือเดินไปหนึ่งก้าวก็เจอสองก้าวก็เจออีกร้านหนึ่งละ <laughs> เอาง่ายคือใครที่เป็นสาย cafe นะครับแนะนำย่าน Kings Cross เนาะ เออ ครับผมจริงๆนอกจากจะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยคาเฟ่บาร์ต่างๆแล้วนะครับ จริงๆถ้าใครที่เป็นสายถ่ายรูปอะ ผมว่าก็แนะนำนะสถานที่แถวเนี้ยพวกตึกพวกอาคารบ้านช่องของชาวบ้านชาวช่องเขาอะสวยทั้งนั้นเลยอะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นย่านคนรวยไหมหรือไม่แน่ใจแต่ว่ามันมันสวยครับทำแบบทรงฝรั่งอะไม่ได้มี Asian ผสมเลยนะฮะ อาจจะมีนิดหน่อยครับร้าน Asian ร้านไทยแต่ว่าสถาปัตยกรรมตึกของเขาก็จะเป็นตึกแบบทรงฝรั่งเลยนะครับใครที่ชอบถ่ายรูป นะครับแถวนี้ก็เป็นย่านถ่ายรูปดีๆได้เหมือนกันนะครับและด้านหน้าผมครับก็ใกล้จะถึงแล้วครับร้าน Rosé ซึ่งก็ยังติดปากผมว่าเรียกละเรียกว่าร้าน Rosé นะฮะ ซึ่งร้านจริงๆคือ
Harry's Cafe de Wheels ค่ะ
นั่นแหละฮะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวใกล้จะถึงร้านแล้วเดี๋ยวพอถึงร้านเดี๋ยวจะ มาพูดกันอีกทีนะครับไป เรากำลังจะลงไปที่วูลูมูลู <laughs> มาดูบันไดครับนี่ ลงเขาโดยแท้ ถึงแล้วนะครับร้าน Henry's Cafe de Wheels นะครับร้าน Rosé ที่ผมเรียกนั่นเอง นี่เดี๋ยวผมจะพามาดู สถานที่ที่ผมจะต้องนั่งนะครับคือวิวที่หรือว่าเป็นจุดที่ Rosé นั่งนั่นเองนะครับนี่ข้างหน้าซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ Rosé ขึ้นมาเทียบให้ดูนะครับว่า Rosé นั่งบริเวณบริเวณนี้จริงๆนะครับ ตอนนี้เราต้องจองที่ไว้ก่อนเดี๋ยวเราต้องผลัดกันไปสั่งอาหารเพื่อที่จะได้รักษาชัยภูมิตรงนี้ของเรานะฮะ ด้านหลังนะครับจะเป็นวิวของ ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่เป็นของทางการทหารนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะมีที่จอดเทียบท่าเรือรบนะครับที่น่าจะเป็นของทหารนะฮะ เพราะว่าที่ผมเดินมาเมื่อกี้ก็จะมีทหารด้านในเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะฮะก็เลยต้องมา ถ่ายกันด้านนอกกันแบบนี้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมลองไปสั่งก่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องสั่งเมนูอะไรไปครับไปเจน
ไปครับ
Hi, I can I have the tiger and chili dog please?
Tiger?
Yeah, the,
Want to dog?
yes, please.
You want a big pie?
Ah, yes, please ครับ นี่นะครับ มุม Rosé มุม Rosé เดี๋ยวขึ้นภาพ Rosé มาแปะครับ โอเคครับ มา มานั่งกิน อันนี้ผมสั่งเป็น The Tiger นะครับ เป็น signature ของเขา แล้วก็อันนี้เป็น Chili Dog นะครับ ก็อันนี้เป็น beef เป็นเป็นเนื้อ อันนี้เป็นเป็น dog ครับ เป็นหมา <laughs> ไม่ใช่ คือจะบอกว่าเมนูเราอ่ะ ไม่ได้เหมือน Rosé นะครับ เพราะว่าผมเข้าใจว่ามันคงจะเป็น season ของมันหรืออะไรทำนองนั้นนะ เพราะว่า Rosé อาจจะเป็นสีแดงใช่ไหมที่อย่างที่ทุกคนเห็นในหน้าจอตรงนี้นะฮะ แต่นี่เป็นสีเขียวมันเป็น signature ของมันนะผมสองอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ร้านเขาเขียนเป็น signature แนะนำเป็นรูปภาพนะครับผมก็เลยสั่งตามมา ก็ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับ จริงๆ Rosé มีเฟรนช์ฟรายนะครับมันเหมือนมันมันจะเหมือนเป็นชุดเฟรนช์ฟรายที่มากับกับกับฮอทดอกแบบนี้แต่ว่าอันนี้ผมสั่งมาเป็นฮอทดอกที่เป็นชิ้นชิ้นเดียวไม่ได้มีเฟรนช์ฟรายก็ไม่เป็นไรเฟรนช์ฟรายก็ธรรมดา จริงๆมากินที่นี่ระวังนกด้วยนะครับ เพราะว่านกที่เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของการแย่งอาหารมนุษย์กินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังดีๆไปกินชิมกัน
พี่เบนซ์ไม่อยู่เราจะกินให้หมดเลย
รสชาติน้ำซอสเขาเรียกว่ากีวีไหมออกเปรี้ยวๆ
น้ำเกรวี่ครับ กับ
อันนี้เป็นถั่วเขียว
แมชพี
ไม่มันบด เออ นี่นะครับ ด้านล่างจะเป็นมันบดแล้วก็ข้างบนจะเป็นถั่วเขียวนะครับ แล้วก็มีน้ำเกวี่นะครับ ชิมกัน
ชิมกันเลย
จริงๆควรกินกับพายด้วย
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
ด้านในเป็น beef นะครับ เป็นเป็นเนื้อเนาะ ข้างนอกเป็นพาย เนี่ยเหลืองมาละ น้ำทะลักเลยทีเดียวนะครับ มาชิมกัน คือเนื้อมันเค็มๆครับแล้วก็พายมันก็จะเป็นรสพายเหมือนแป้ง แล้วก็แต่ว่าพอกินรวมกับพวกมันบดแล้วก็อาถั่ว แล้วก็น้ำเกรวี่มันก็เหมือนแบบเข้าๆกันหน่อย แต่ว่าจะส่วนใหญ่overall แล้วมันจะเหมือนออกเค็มๆนิดนึงนะฮะ ถามว่าถูกปากคนไทยไหมก็อาจจะยังไม่ค่อย แต่ถ้าถามฝรั่งก็น่าจะอร่อย เพราะว่าหรือว่าส่วนตัวผมอาจจะไม่ค่อยชอบเค็มด้วย ไม่แน่ใจ น่าจะ อ่ะให้เจมส์รีวิวไอ้นี่ The Dog ไอ้นะ Chili Dog
Chili dog ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ มีซอสพริกหลักๆเลย แล้วก็มีถั่วแดงด้วย ซึ่งไม่เคยเจอ combination กับถั่วแดงอะถั่วแดงบ้านเราก็จะเป็นแบบของหวาน
อืม
แต่ว่าที่นี่คือเขาจะมาทำเป็นอาหาร แล้วก็ ถ้าส่วนตัวนะ รู้สึกว่าขนมปังอะแห้งไปนิดนึง มัน feel เหมือนว่าขนมปังแบบไอติมบ้านเราอะ
อืม
เออเป็นขนมปังไอติมมันนั้นอะแต่ว่าโดยรวมก็โอเค พวกไส้กรอกอะไส้กรอกอร่อย
ร้านนี้นะครับมีสโลแกนว่า famous high and hot dog เห็นเขียนติดหน้าร้าน
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้เจนบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะร้านนี้ไม่ได้มีแค่สาขานี้สาขาเดียวมันมีสาขาอื่นใช่ไหมเคยเห็นที่ไหนมีอะไร
ใช่ ใช่ เห็นตรงเซอร์รี่ฮิลส์ ตรงนั้นมีสาขาหนึ่งก็จะเป็นตึกตึกเก่าๆธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าที่ที่เราอยู่เนาะสาขาวูลูมูลูเรียกยากอยู่
วูลูมูลู
วูลูมูลู
เป็นสาขาที่เป็นร้านที่เขาเรียกว่าเป็นเป็น เป็นร้านของมันโดยเฉพาะอ่ะไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในตึกหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เออเป็นแบบร้านแบบโบราณนะเอาง่ายๆคือร้านแรกๆร้านสมัยก่อนมันจะชอบเป็นทรงนี้นะเหมือนแบบใครก็แล้วแต่ที่แบบชอบจะมีแบบ
ใช่ อืม
ซุ้มเป็นบูธอ่ะเหมือนที่เราบ้านเราอ่ะสมัยก่อนที่เราขายน้ำเป๊ปซี่น้ำโค้กอะไรเงี้ยจะมีชอบมีมีบูธมีซุ้มของมันอ่ะเออ
ใช่ อืม นี่ไงเขาเป็นกัปตันเรือ เขาก็เลยเปิด เขาลงจอดเรือตรงนี้ใช่ปะเขาอาจจะมาอุ๊ยไม่มีอะไรทำก็
มากิน
เปิดร้านตรงนี้เลย
อ๋อเน้นขายทหารเรือว่างั้น
ใช่
เป็นไปได้ว่าทหารเรืออยู่แค่นี้รู้ว่าอยู่นี่
นี่ไงทหารเรือนี่
ทหารเรือเปิดเงี้ยเหรอ
ใช่ทหารเรือชื่อแฮร์รี่
อ๋อเหรอ
อ่ะ
อ๋อ
ทุกคน
ก็คือมาแบบไม่รู้เรื่องนะ รู้ผมอ่ะรู้แต่ว่ามันคือร้าน Rosé ชื่อยังจำไม่ได้ด้วยซ้ำไป
เขาเป็นกัปตันเรือ
อืม
แฮร์รี่ก็คือนามสกุลเขานั่นแหละ
อืม โอเคครับนี่แหละครับสำหรับการพามาชมบรรยากาศของย่าน Kings Cross เนาะแล้วก็จนมาถึงปลายทางของเราก็คือชื่อร้านอะไรนะ
ชื่อร้าน Harry's Café de Wheels สาขาวูลูมูลูนะคะ
อืม พูดคล่องเลยทีนี้โอเคครับก็นี่แหละครับบรรยากาศเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปลายทางของเราคือพามาร้าน Rosé ผมมาเรียกร้าน Rosé นะฮะก็นี่แหละ Rosé ที่ Rosé มาก็คือถ้าใครเป็นแฟนคลับ Rosé ก็คงจะจะอยากจะมาตามตามรอยอย่างนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับหรือว่าใครอยากรู้สึกว่าอยากจะไปเที่ยวย่าน King Cross ก็ไปมาให้ดูแล้วนะครับว่าบรรยากาศมันมีทั้งคาเฟ่สวยๆมีบาร์นะบรรยากาศน่ารักน่ารักเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบคาเฟ่นะครับหรือจะเป็นพวกที่ชอบถ่ายรูปก็แล้วแต่มาถ่ายมามาเที่ยวชมบริเวณนี้ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ได้ไกลจากในซิดนีย์ไม่ได้
ไม่ได้ไกลใช่
ไกลจาก ซี บี ดี หรือตัวเมืองนะครับเดินมาก็ถึงหรือว่าจะนั่งรถไฟ
นั่งรถไฟ
รถบัสก็ได้นะครับมาง่ายมากนะครับ ครับผมเจนมีอะไรฝากไหม
อร่อยทุกคนอร่อยมาก กินเหลือครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นซอสพริกศรีราชา แล้วก็ตัวไส้กรอกอร่อย
ก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ